สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีคือกันเด้อจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะคือเก่าละจ้าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พาเลาะอยู่ตลาดเด้อจ้ามื้อนี้สิพาเลาะอยู่งานเป็นงานเด้อจ้าพี่น้องงานประจำปีของอำเภอเมืองยางจ้าคืองานกุ้มข้าวใหญ่จ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่อำเภอเมืองยางแต่ว่าจังหวัดนครราชสีมาจ้าพี่น้อง ย่างไปเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้า อันนี้สิเป็นซุ้มโอท็อป แต่ละตำบลเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นเป็นซุ้มไผซุ้มมัน
ครับชุดนำของนางรำนะครับ แม่บ้านชลบุรีด้วยจิตอาสาโดยการฝึกซ้อมของคุณครูนงลักษณ์เพชรนิน
ซุ้มโอท็อปแต่ละตำบลจ้า เก็บภาพบรรยากาศงามๆเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง
อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการกิตติใจเยี่ยมไทยสงฆ์นะครับประธาน
วันนั้นจะสิพาหารอเบิ่งเด้อจ้าว่าเพิ่นมีหยังมาขายแหน่
สภาวัฒนธรรมของอำเภอเมืองยางเรา นะครับอาศัยชุมชน
เป็นงานประจำปีอำเภอเมืองยางเด้อจ้าพี่น้อง
ผู้คนที่มีจิตอาสาในประเพณีเป็นหลัก
งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอเมืองยางจ้า เพิ่นก็จัดอยู่สถานอยู่อำเภอเด้อจ้าเพิ่นจัดอยู่ใน
การเชิญเรียกขวัญข้าวสู่ขวัญข้าว
อำเภอเมืองยางเขาเด้อจ้าพี่น้องที่ว่าการอำเภอเมืองยางเลย
เพื่อความเป็นมงคล
แต่ละคุ้มแต่ละตำบลเพิ่นก็สิจัดด้วยความสวยงามเด้อจ้าพี่น้อง แต่ละตำบลเพิ่นสิจัดบ่คือกันเด้อจ้า ย่างไปเบิ่งนำกันเลยจ้า บรรยากาศ อันนี้เป็นผักจ้าพี่น้อง
ชาวเมืองยางกราบไหว้สักการะพระแม่โพธิ์ศพ ผู้ที่ความเมตตาให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ ครับไม่ลืมบุญคุณของข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวเมืองยางและชาวเกษตรกรทั่วไปมาโดยตลอด
เพิ่นสิจัดทุกปีนะจ้าพี่น้อง อำเภอเมืองยางนี่เพิ่นสิจัดงานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ทุกปีเลยนะจ้า
รายได้จากชาวเมืองยางจากการขายข้าวที่เป็นหลัก อาศัยน้ำอาศัยนาอาศัยปูป่าหล่อเลี้ยงชีวิต
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะจ้าพี่น้อง
สร้างความกินดีอยู่ดีมาโดยตลอด ชาวเมืองยางสำนึกกราบขอบพระคุณ
แต่ว่าช่วงบ่ายๆเพิ่นสิมีการแห่นะจ้า
ในความเมตตา
เพิ่นสิมีการแห่
พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระแม่โพธิ์ศพ
ละตำบลแห่แต่ละหมู่บ้านมาประกวดกันจ้าพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศเลยจ้าพี่น้องอากาศก็ลมคือเก่านั่นล่ะจ้าลมหนาว
ขอให้พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้จงเกื้อกูลหนุนส่ง
แต่ว่ามื้อนี้มีแดดออกเป็นสีอุ่นๆขึ้นมาแน่จักหน่อย
พี่น้องชาวเมืองยาง หัวหน้าส่วนราช ทุกท่านทุกคน จงมีความรุ่งเรืองในชีวิตราชการ พี่น้องคนดีที่ท่าน
ไปจ้าสาวสอนพาเราสิพาเข้าไปอยู่ใน
ที่ท่านทำจงเจริญก้าวหน้า
ซุ่มว่าเพิ่นมีหยังมาขายเนี่ย
ความยึด
เข้าไปถามสอบถามเพิ่นเบิ่งเลยจ้าหูยล่มจ้าล่ม
ขอให้เป็นวันมหาโชคมหาชัยชาวเมืองยาง ตลอดไป
คนกำลังเริ่มมาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ละซุ่มเขาเจ้าก็สิมีของเขามาขายจ้าเป็นไอ้ ของแต่ละตำบลของดีแต่ละไอ้บ้านจ้าพี่น้อง เป็นข้าวก็มี ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำเฮานั่นล่ะจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้า
ปรบมือปล่อยเป็นกำลังใจให้กับนางรำ
อันนี้เพิ่นมาจากฟาร์มบ้านนา ผ้าสมบูรณ์เด้อจ้าพี่น้องหันผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรอยู่นี่ได้เด้อจ้าเพิ่นขายพันธุ์ข้าว
ในการโดยเฉพาะ
เพิ่นขายพันธุ์ข้าวนำเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นผักจ้าผักออร์แกนิกเข้านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ผักออร์แกนิกเพิ่นมาจากสวนผักวิภาเด้อจ้านี่ ผู้ใดสนใจมีเบอร์โทรเหน็บไว้ให้พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง สวนผักวิภานี่เพิ่นสิปลูกผัก ทุกแนวทุกอย่างเด้อจ้า คนกำลังเริ่มซื้อแล้วจ้าพี่น้อง เริ่มจับซื้อแล้ว
เป็นตั้ง10 กิโลแล้วเนี่ย
ทางนี้หุ่มเอาหยังนี่บัดนี้
กลับมาหนูว่าไม่เหรียญ
โอ้ผักกระเดาจ้าพี่น้องผักกระเดาจืดหรือผักกระเดาหยังแม่ แม่ผักกระเดาจืดหรือผักกระเดาหยัง
กระเดาจืดค่ะ
ผักกระเดาจืดมัดละจ้าบาทจ้า
ละ10 บาท
มัดละ10 บาทจ้า หมดแล้วเหลืออยู่3 บาทจ้า
เบิดแล้วเหลือสามบาทกำลังขึ้นอีก
ผู้ใดมาสาวบ่ได้กินดอกจ้าพี่น้อง
ที่เรา
ไปย่างต่อจ้าไปซุ่มพุ่นคนคือส่งเป็นหนาเนียนจ้าซุ่มพุ่น
สวยเลยอาจารย์
อากาศก็ ดีจ้ามื้อนี้พี่น้องเป็นตะคนออกมาหลายอยู่ดอกจ้ามื้อนี้ ไปทางนี้จ้า
ก็ดีเลย
อันนี้เป็น
ครับ โอ้สวยทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับมีความ
ด้านหน้าที่เขาเจ้าตกแต่งนะจ้าพี่น้อง ตกแต่งด้วยความสวยงามแห้งหลายจ้านี่ ไปจ้าย่างเข้าไปเบิ่งคนหุ่มซื้อหยังอยู่ในหัน
มันกินอะไร
เบิ่งด้านหน้าเพิ่นก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ด้านหน้าเพิ่นประดับประดา
ชีวิตเข้าล่ามันไม่ต้องเขาบรรยากาศด้วย
อันนี้สิเป็นด้านหน้าของไอ้ เข้าเจ้าที่ประดับไว้เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งความสวยงามไปนำกันก่อน วันนี้สิเข้าไปทางด้านใน อันนี้เป็นของโอท็อปเขาเจ้าเด้อจ้านี่มีข้าวคั่ว คั่วเอง มีพริกแกงตำเอง เป็นบองปลาแดกก็มีจ้า บักพริกก็มี อันนี้มาแตะไสนี่แม่
นนทโทษจ้า
บ้านหยังเกาะ
นนทโทษหมู่10
บ้านโนนตะโทนนะจ้าพี่น้อง ไปซุ่มโอท็อปแล้วจ้าบ้าน เขาเจ้ากำลังเริ่มซื้อแล้วจ้า เขาเจ้าเอาเนี่ยบ้านๆมาขาย อันพริกแกงนี่เขาเจ้าตำเองแล้วจ้าพี่น้องสิพาไปเบิ่งทางพุ่นเพิ่นกำลังตักจ้า อย่างเลย เป็นผักก็มี นี่ เป็นกลุ่มแม่บ้านของเขาเจ้าจ้าพี่น้องเขาเจ้าตำเอง มีแต่เครื่องเน้นๆเลยได้อจ้านี่
แซ่บไปถึงฮอดเมืองนอกเด้นี่น่ะ
เพิ่นบอกว่าส่งไปฮอดเมืองนอกพุ่นเด้อจ้านี่ อันนี้เขามาจากบ้านไหนจ้า
โนนตะโทนจ้า โนนตะโทนจ้า
โนนตาโทนบ้านโนนไหนก็แม่ โนนตาโทนบ้านเดียวกันกับวังหันนะจ้าพี่น้อง
จ้า
พี่แกง
มีค่ะไก่
โอ้ยมันเป็นไฮอยู่นี่เนาะนี่แม่
บัดนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า